จังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความสำคัญในด้านการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร แต่ปัจจุบันพบว่ามีพื้นที่นาหลายพื้นที่ถูกปล่อยให้เป็นพื้นที่นาร้าง เนื่องจากเกษตรกรขาดเงินทุนและความรู้ในการพัฒนาที่ดิน จึงทำให้เกษตรกรนั้นหันไปประกอบอาชีพอื่นแทน ดังนั้นสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานีจึงได้จัดทำโครงการปรับปรุงพื้นที่นาร้างเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันขึ้นในพื้นที่ตำบลลิปะสะโง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นการปรับปรุงพื้นที่นาร้าง ให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ในการปลูกปาล์มน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง
โครงการฟื้นฟูนาร้างเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันของสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานีค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 นะคะเหตุผลที่ต้องฟื้นฟูนาร้างก็เพราะว่าชาวบ้านนะคะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมขังพอขังแล้วขังเป็นเวลานานพอแล้งแล้วแล้งเป็นเวลานานนะคะไม่มีน้ำเลยชาวบ้านก็เลยปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่นาร้างนะคะแล้วก็หันไปประกอบอาชีพอื่นแทนจึงทำให้ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ที่รกร้างแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการเกษตรไม่ได้ค่ะทางสถานีพัฒนาที่ดินนะคะก็ได้เข้ามาส่งเสริมแล้วก็เข้ามามีบทบาทในการฟื้นฟูนาร้างเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันนะคะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกปาล์มน้ำมันเพราะว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะได้สนับสนุนในการขุดยกร่องปาล์มน้ำมันให้นะคะ ให้พันธุ์ปาล์มน้ำมันนะคะแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะอย่างเช่นพด.1ทำปุ๋ยหมักพด.2ทำน้ำหมักค่ะเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ประมาณ 100-200 รายค่ะ
ปัจจุบันโครงการปรับปรุงพื้นที่นาร้างเพื่อปลูกปาล์มน้ำมัน ได้ดำเนินงานปรับเปลี่ยนพื้นที่นาร้างไปแล้วกว่า 38,000 ไร่ มีเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการเข้าร่วมโครงการ 5,041 ราย สำหรับวิธีการดำเนินงานโครงการนั้น ทางสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานี จะส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจพื้นที่นาร้างเป้าหมาย เพื่อออกแบบวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน จากนั้นจึงจัดอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกปาล์มน้ำมัน และดำเนินการปรับปรุงพื้นที่นาร้าง ด้วยการขุดคู ยกร่อง อีกทั้งยังได้สร้างกลุ่มสหกรณ์ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ และเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น ในกลุ่มสมาชิกผู้ปลูกปาล์มน้ำมันอีกด้วย โดยมีนายฉัตรชัยเจ๊ปอ ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการสหกรณ์ปาล์มน้ำมันแห่งนี้ นอกจากนี้สถานีพัฒนาที่ดินปัตตานียังสนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน หันมาผลิตน้ำหมักชีวภาพพด.2 ไว้ใช้เอง ในแปลงเพาะปลูก เพื่อเป็นการลดต้นทุน และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอีกด้วย
ทางสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้ดำเนินการนะครับ อนุมัติโครงการก็ดำเนินการขุด ร่องปาล์มให้นะครับ ปลูกพันธุ์ปาล์ม พร้อมกับมอบกล้าปาล์มให้ เฉลี่ยแล้วก็1ไร่เนี่ย22 ต้น นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของแต่ละเกษตรกรว่ามีกี่ไร่ก็คูณเข้าไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปก็เราก็ได้ก่อตั้งสหกรณ์คล้ายๆว่าส่งไม้ต่อสถานีพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ส่งไม้ต่อให้กับสหกรณ์ปาล์มน้ำมันสหกรณ์ปาล์มน้ำมันก็รวบรวมสมาชิก ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันเป็นสมาชิกสหกรณ์ปาล์มน้ำมันปัตตานีจำกัดมาจวบจนถึงปัจจุบันนี้โดยมีผมเป็นประธานคณะกรรมการสหกรณ์ปาล์มน้ำมันปัตตานีจำกัดและสหกรณ์ปาล์มน้ำมันก็จะไปรวบรวมผลผลิตทั้งหมดส่งขายไปยังนิคมบาเจาะเพราะว่านิคมบาเจาะก็เป็นหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันสหกรณ์ปาล์มน้ำมันปัตตานีสหกรณ์ปาล์มน้ำมันทั้ง5สหกรณ์ใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยลง MOU เพื่อเอาผลผลิตไปขายให้กับสหกรณ์ปาล์มน้ำมันนิคมบาเจาะนะครับอันนี้คือการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนของรัฐบาลทุกๆรัฐบาลที่ ดูแล วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นนะครับ
นอกจากจะดำเนินงานโครงการปรับปรุงนาร้างให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองจิกแล้ว ทางสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานียังได้ขยายผลการดำเนินงานโครงการไปยังพื้นที่ชุมชนต่างๆ เพื่อเป็นการปฏิรูปที่ดินทำกิน ให้เหมาะสมแก่การเพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดปัตตานี อันจะนำไปสู่การทำการเกษตรที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป